แล้วก็เอวก็ได้ยอก เอวนี่รู้สึกว่า เจ็บมาก เจ็บจนไม่รู้หมดไม่อยากได้อะไรสักอย่างมันตั้งแต่เป็นมาเนี่ยมัน30กว่าปีมันก็เริ่มเป็นมาเรื่อยๆแต่ที่แรกมันก็ไม่เท่าไหร่พอทำได้หนักๆมันก็ ไปเรื่อยเริ่มหนักขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ มึนชาเดินไปประมาณ20-30 วาเนี่ยต้องหยุดต้องนั่งถ้าไม่นั่งเดินก็ไม่ได้แล้วเนี่ยขาเนี่ยโทษเถอะ กระดิกนี่ไม่ได้เลยเนี่ยกระดิกนี่ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้สบายเลยทำยังไงก็ได้ นี่ก็ได้กิน3ห่อ รู้สึกว่ามัน ขาเนี่ยมันจะเดินปกติอ้าวเนี่ยสุดท้ายก็มาเห็นเนี่ยไอ้กาแฟเนี่ย นี่ก็เลยลองกินดู3ซองจริงๆกินแล้วก็ขาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยบวมแต่นั่งนี่มันจะปวดแล้ว กลับนี่รู้สึกว่ามันเหี่ยวเยอะ มันยุบ แล้วก็ ตัดสินใจก็เลยซื้อเนี่ยกินแล้วก็ มือเขาเรียกมืออะไรมือหยิกเนาะแม่ก็ไม่เข้าใจเรียก แล้วก็เลยดึงเรื่อยเดี๋ยวมันก็เลย มันมือออก มันปกติแล้วก็นั่นไปเรื่อยก็นี่ถือว่ากิน3ห่อ3ห่อจริงๆเลยเนี่ย มันไม่น่าเชื่อมันดีขึ้นเร็วนะแต่ที่มัน อยู่ไปอยู่ไปกินไปกินไปเอามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแบบว่า ไปเข้าห้องน้ำ ไปถ่ายไปอะไรเนี่ยรู้สึกว่า มันก็ปกติ แล้วก็ เวลาปัสสาวะหรืออะไรมันก็ง่าย แล้วก็มันคล่องแคล่วกันอีกแล้วก็กินเช้าเย็น รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นตามขั้นตอนพูดง่ายๆทุกวันนี้ก็ออกวิ่งได้ หรือเดินไปก็สะดวก